สวัสดีค่ะชาวราศีพิจิกขอต้อนรับสู่ The Star 954 Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซี และไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดดวงความรักให้กับชาวพิจิกในช่วงเดือนมีนาคมนี้ดวงชะตาความรักของคุณจะเป็นอย่างไร นะคะ จะมีใครเข้ามาในชีวิตคุณบ้างนะหรือความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะไปในทิศทางใดนะคะ คลิปนี้มีคำตอบ สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงความรัก เจาะลึกเป็นรายบุคคลเฉพาะตัวคุณเองนะคะ สามารถสแกน QR Code แอดไลน์ ID ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี่ได้เลยนะคะ เป็นเซตเจาะความรัก นะ เซตนี้เลยนะคะ ใช้ไพ่ยิปซีและไพ่รักออราเคิล นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ ช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ด้วยพลังแห่งไพ่ยิปซี ไพ่รักออราเคิลบารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศบารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอมแมนสมิธองค์ปู่ฤาษี108องค์ปู่ฤาษีนารอดทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นภาวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตาให้กับชาวราศีพิจิกเจาะลึกเรื่องความรักในเดือนมีนาคมนี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็นขอให้มีคำตอบ มีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวราศีพิจิกด้วยเถอะค่ะสาธุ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  เรามาเริ่มกันที่ไพ่ยิปซีนะคะ ชาวราศีพิจิกดวงชะตาความรักของคุณ ในเดือนมีนาคมนี้ จะเป็นอย่างไร คุณเป็นเช่นไรเขาคนนั้นเป็นเช่นไรเขาคือใครนะคะ คุณเป็นยังไงบ้างคะ และเขาคนนั้น ชาวพิจิกในเดือนมีนาคมนี้นะคะดวงชะตาความรักของคุณจะเป็นอย่างไร ตัวตนของคุณนะคะชาวราศีพิจิกนะคะ Six of Swords พิจิกหลายๆคนอยู่ไกลบ้านไกลถิ่นไกลฐานอยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็ได้ นะคะชาวราศีพิจิกนะตัวตนของคุณนะคะสามารถที่จะนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้ นะคะพิจิกนะ ชาวราศีพิจิกเป็นชาวธาตุน้ำนะหรือแหล่งที่อยู่อาศัยของคุณในปัจจุบันก็จะเป็นลักษณะเป็นดินแดนที่ติดน้ำติดทะเลก็ได้หรือบางคนเนี่ยบ้านอยู่ใกล้น้ำมีคลองอยู่หลังบ้านหน้าบ้านอะไรอย่างนี้หรือต้องผ่านคลองก่อนเข้าบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกนะ Six of Swords นะคะสามารถที่จะนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้ในอนาคตนะคะแต่ต้องผ่านอุปสรรคก่อนนะชาวพิจิกนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแบบโอ้โห ทางเดินของคุณมันจะโรยด้วยกลีบกุหลาบมันก็ไม่ใช่นะคะมันจะเต็มไปด้วยปัญหานานาอุปสรรคที่คุณจะต้อง ฟันฝ่าขวากหนามจนกว่าจะมีวันนี้ได้นะคะชาวราศีพิจิกตัวตนคุณเป็น Six of Swords นะคะหรือใครหลายๆคน อยู่ในสภาวะที่ มีความรักทางไกล นะคุณอาจจะอยู่ไกลกันรวมถึงคู่ของคุณต้องเป็นคนมาจากแดนไกลนะคะชาวราศีพิจิกนะ ต่างบ้านต่างเมืองก็ได้เป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศก็ได้เช่นเดียวกันนะคะรวมถึงคุณเป็นคนที่อยู่ไกลบ้านไกลช่องไกลถิ่นฐานต้องไปทำงานต่างบ้านต่างเมือง ต่างจังหวัดต่างภูมิลำเนา นะ ไพ่ใบต่อมา Queen of Wands หลายๆคนเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นหัวหน้างาน Manager นะคะผู้บริหาร CEO อะไรอย่างนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกนะราชินีไม้เท้าเป็นคนปรับตัวเก่งมากงานในบ้านก็ดีงานข้างนอกก็เลิศ นะ สามารถบริหารจัดการงานทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างเก่งลงตัว นะคะเป็นคนที่เก่งทั้งงานบูแล้วก็บุญด้วยเก่งทั้งงานข้างนอกข้างใน นะคะราชินีไม้เท้าปรับตัวเก่งคล่องพูดจาดีมนุษยสัมพันธ์ดีอัธยาศัยดี friendly เข้ากับคนได้ง่ายนะคะ ใช้ของใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเป็นหมดนะคะ gadget ใหม่ๆเครื่องมือทำมาหากินอะไรใหม่ๆคุณสามารถทำได้หมดแม้ว่าคุณจะอายุเยอะ นะคะราชินีไม้เท้าเนี่ยปรับตัวเก่งมากนะชาวราศีพิจิกนะคะ เป็นคนที่เก่งคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่อะไร Seven of Cups เป็นคนมีเสน่ห์ มีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่ช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยกับคุณเยอะนะชาวราศีพิจิกช่วงนี้ดึงดูดมีเสน่ห์รวมถึงคุณมีโปรเจกต์อะไรในหัวเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ที่กำลังจะทำนะคะหรือกำลังคิดอยู่และไม่กล้าลงมืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ Seven of Cups เนี่ยช่างคิดช่างจินตนาการสร้างสรรค์หรือคนอยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับงานไอเดียทั้งหลายงานจินตนาการงาน create งานสร้างสรรค์งาน art ต่างๆนะคะ ชาวราศีพิจิกนะ ช่วงนี้คุณจะมีหัวไอเดียดีๆเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวดูต่อไปว่าคุณจะกล้าลงมือทำหรือเปล่า รวมถึงมีเสน่ห์เมตตามหานิยมด้วยนะคะ ในเดือนนี้นะ มีคนคุยหลายคน มีคนมา ขายขนมจีบหลายคน หรือคุณอาจจะกำลังคุยกับคนหลายคนก็ได้ คนนี้ก็ดี คนนั้นก็ชอบ คนนู้นก็ใช่ อะไรอย่างนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกนะ ใช่ไปหมด ยิ่งคนโสด ยิ่งบริหารเสน่ห์ ก็ยิ่งคนเข้ามาพูดคุยสนใจเยอะ นะ อุ้ย The Star นะคะ The Star มีความคิด create สร้างสรรค์ผลงาน มีความหวัง นะคะ มีความหวังว่าสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณทำมันจะสำเร็จ อาจแสดงว่ามีการคิดลงมือทำนะคะ มองผลบวกเป็นหลักนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ คุณมี งานอะไรที่คิดในอนาคตว่าจะลงมือทำ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะบวก มันน่าจะดี มันน่าจะเป็นไปได้ในอนาคตอันใกล้ที่จะเกิดขึ้น หรือคุณคิดจะเริ่มต้นในเดือนมีนาเลยนี้ก็ได้นะคะ ชาวราศีพิจิกหลายๆคนอยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับอาร์ต นะคะ ศิลปะ นะ หรือบางคนอยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับงานกงสี งานครอบครัว งานที่ตกทอดกันมาพ่อยันรุ่นสู่รุ่นพ่อแม่มาสู่เรานะคะ The Star เนี่ยงานกงสีก็ได้ หรืออะไรที่อยู่ในทางด้านความสวยความงาม เสื้อผ้าหน้าผมแฟชั่น ขายของหรู ขายของแพง ของแบรนด์ ของฟุ่มเฟือย เพชรนินจินดา นะคะ ชาวพิจิก นะคะ งานคุณเนี่ยที่คุณคิดจะเริ่มต้นที่คุณคิดที่จะทำเนี่ยมันมีโอกาสประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะคิดเรื่องงานอะไรนะคะ ชาวราศีพิจิกนะ ขอให้คุณคิดลงมือทำ แล้วก็คิดบวกด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีความสำเร็จที่รออยู่ ในช่วงนี้คุณจะดูดีสวยงามมากเลยนะ ชาวพิจิกนะคะ ออร่าพุ่งเปล่งประกายมาก The Star เลย เป็น star คนหนึ่งเลย เป็นคนดูดีผิวสวย ผิวขาว นะคะ ชาวราศี พิจิกนะคะ ไพ่ใบนี้ค่อนข้างที่จะอีโรนิดนึงนะ ต้องขออนุญาต ปิดนิดนึงนะคะ ไพ่สวยนะคะ เซตนี้ เป็น Old Style Tarot นะคะ เป็น ไพ่ที่แบบว่าค่อนข้างที่จะสวยงามนะคะ อ่ะ ไพ่ใบสุดท้าย Page of Wands นะคะ เก่งฉลาด หลายๆคนทำงานต่างถิ่นแดนไกล ทำงานต่างบ้านต่างเมืองนะคะ หรือบางคนทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเนี่ย ชาวพิจิกนะคะ Page of Wands เนี่ย พลังงานของความเป็นเด็กในตัวตนของคุณเยอะ นะคะ มีทั้งความ เป็นผู้ใหญ่ คิดแบบผู้ใหญ่ แต่ก็มีความคล่องตัวเหมือนเด็ก นะคะ รูปร่างหน้าตาคล้ายๆเด็กก็ได้ หรือว่าดูเด็กดูอ่อนวัยอ่อนกว่าเยาว์มากนะคะ ชาวพิจิกหลายๆคน บางคนอยู่ในต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลทำงานต่างบ้านต่างเมืองทำงานในต่างประเทศก็ได้ บางคนเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็ได้ คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ นะ ชาวราศีพิจิกนะคะ คุณอาจจะกำลังคุยหลายๆคนอยู่นะ ช่วงนี้มีคนเข้ามาขายขนมจีบคุณเยอะ รวมถึงคุณมีออร่าพุ่ง ให้คนนู้นคนนี้เข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมายนะคะ ชาวพิจิกนะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดี เป็นพลังงานไพ่ที่ดี นะ แล้วเขาคนนั้นเป็นยังไง ว้าว ชาวราศีพิจิก เขาคนนั้นขึ้นมา The World เลยอะ The World พร้อมสรรพ มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม เป็นคนมองโลกในแง่ดีในแง่บวก รวมถึงเป็นชาวต่างชาติก็ได้ ต่างประเทศก็ได้ ต่างชาติมาทำงานในประเทศก็ได้ หรือ เป็นชาวต่างชาติที่ทำงานอยู่ในต่างถิ่นแดนไกล หรืออยู่ประเทศเขาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ The World เป็นชาวต่างชาติต่างประเทศ บุคลิกรูปร่างหน้าตาดี เป็นคนมองโลกในแง่ดีในแง่บวก เป็นคนคิดดี เป็นคนคิดบวก รวมถึงเนี่ย เป็นอะไรที่แบบว่า เป็นเนื้อคู่ที่ตามกันมาได้ด้วยนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ The World เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบบุญธรรมกำแต่งร่วมกันมาได้ด้วยนะคะ แล้วเขาเห็นคุณเนี่ยเขาก็จะแบบว่าชอบคุณเลยอะ รวมถึงเขาเป็นคน friendly เป็นคนมองโลกในแง่ดีนะคะ มองโลกในแง่บวกนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีพร้อมความเพียบพร้อมในตัวเขาเองเลยคนคนนี้ นะ มีความเพียบพร้อมนะคะ ในคนคนนี้ ในคนคนเดียวนี้เลย พร้อมสรรพนะคะ อาจจะอยู่ในแวดวงสายงานที่เกี่ยวข้องกับงานออนไลน์งานต่างประเทศก็ได้นะคะ คนนี้ งานออนไลน์งานต่างประเทศงานประชาสัมพันธ์ นะคะ หรือขายของออนไลน์ค้าขายออนไลน์ก็ได้นะทำงานองค์กรระหว่างประเทศก็ได้นะคะ คนคนนี้นะคะ โอ้โห ไพ่ใบนี้ยิ่งชัดเลย Emperor เป็นชาวต่างชาติต่างประเทศอายุแก่กว่าคุณนะคะ 7-10 กว่าปีขึ้นไปเลย 7-15 ปีขึ้นไป หรือว่าเยอะมากมายกว่านั้นก็ได้ Emperor เป็นคนที่มีหน้าที่การงานความมั่นคงในตัวเองสูง ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะคะ เป็นผู้บริหารก็ได้นะคะ นะ เป็นผู้บริหาร เป็น คน วัยเกษียณก็ได้ <laughs> อยากได้ไหมวัยเกษียณ เป็นคนวัยเกษียณแต่ มีความเพียบพร้อม มีความพรั่งพร้อม นะคะ หรือว่าเป็นชาวต่างชาติวัยเกษียณก็ได้ ผ่านการแต่งงานมีครอบครัวมาแล้ว เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ หรือเขาเป็นนักธุรกิจก็ได้นะคะ มีธุรกิจการงานที่มั่นคง อุดมสมบูรณ์ สามารถดูแลคุณได้ สามารถจุนเจือคุณได้ นะ ชาวราศีพิจิกคุณอาจจะพบเจอผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีความมั่นคง นะคะ มีความมั่นคงในชีวิต ต่างชาติต่างประเทศ หรือเขาอยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับราชการก็ได้ค่ะ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีอยู่ในขั้น C แบบ 90 ขึ้นไปเลย นะคะ หรือเป็นข้าราชการระดับสูง เป็นนักการเมืองได้ ระดับท้องถิ่นจนถึงระดับชาติได้นะคะ ชาวพิจิกนะ คุณอาจจะเจอคนที่แบบว่าอยู่ในสายงานหน่วยงานราชการก็ได้ค่ะ Emperor นี่มันได้ตั้งแต่ราชการจนถึง นักการเมืองแล้วก็ ต่างชาติได้ด้วยนะ ไพ่ใบต่อมา Five of Cups คนคนนี้ผิดหวังในความรักมาแล้ว ผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มา หรือว่าแยกกันอยู่กับสามีหรือว่าภรรยาก็ได้ ผิดหวังความรักความสัมพันธ์นะคะ รวมถึงเป็นคนที่มีความกลัวด้วย นะคะ Five of Cups เป็นคนที่มีความกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ด้วยนะ หรือห่วงหน้าพะวงหลัง หรือว่า ห่วงเกี่ยวกับลูกก็ได้ นะ เกี่ยวกับลูกเต้าของเขาที่เป็นลูกติดเขา หรือว่าลูกที่เขาจะต้องส่งเสียเลี้ยงดูนะคะ มีความกังวลหลายๆอย่าง กังวลในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ มีความกลัวที่จะเริ่มต้นได้ด้วยนะคะ คนคนนี้นะ Five of Cups ผิดหวังในความรักมาแล้ว นะคะ ไพ่ใบต่อมา Page of Swords เป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองอย่างมากนะคะ เป็นคนมีความมั่นใจ บางครั้งบางมุมมีความเป็นเด็กในตัวเอง ถึงแม้ว่าจะเป็นคนอายุเยอะนะ บทที่จะเป็นเด็กหรือว่าบทที่จะดื้อนี่คือดื้อมาก หัวชนฝา เอาอะไรมายั้ง เอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่เขาหรือว่าเธอคนนั้น โตก็จริงแต่มีบางมุมบางครั้งก็น่าตี จริงๆก็น่าตืบ <laughs> นะคะ ถ้าโตแล้วมันไม่ได้น่าตีแล้ว มันน่าตืบแล้วนะคะ บางคนผู้ใหญ่บางคนก็แบบว่างอนนะ งอนแบบไร้เหตุผล หรือว่าดื้อแบบไร้เหตุผลอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะปวดหัวกับเขาเธอคนนั้นได้ นะคะ หรือว่าคุณอาจจะกำลังเผชิญอยู่ว่าเจอแบบว่าผู้ใหญ่แบบดื้ออะผู้ใหญ่ดื้อ ผู้ใหญ่แบบมึนอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นตัวของตัวเองสูงมากนะคะ บทจะดื้อจะดึงอะไรอย่างเงี้ย เอาอะไรก็ฉุดไม่อยู่ หรือเอาอะไรมารั้งก็ไม่อยู่ หรืออธิบายบางครั้งอะไรก็จะไม่ฟังไง นะ อธิบายไปก็เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไม่ฟังนะคะ แล้วก็จะมีการไม่เข้าใจการโกรธกันอะไรอย่างเงี้ย นะ Knight of Swords นะคะ เหมือนที่บอกไปพ่อม่ายแม่ม่ายได้ ผ่านการมีครอบครัวผิดหวังมาแล้วนะคะ หรือความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีความบางอย่างไม่เข้าใจนะคะ ความหึงหวงก็ได้นะ ชาวราศีพิจิกเป็นอยู่ไหม มีความหึงหวงกัน มีความไม่เข้าใจกันนะคะ มีความไม่เข้าใจอะไรบางอย่างเนี่ย 9 ดาบนะ หรือว่าคุณอยู่ในสถานะที่แบบ ยังไม่ชัดเจนยังไม่ลงตัวก็เป็นได้นะคะ เพราะว่า9ดาบเนี่ยมันคือส่อถึงความเครียดความกังวลอะไรบางอย่าง นะคะ ความไม่เข้าใจกันความกังวลนะในสถานะความกังวลว่าจะสานสัมพันธ์ยังไงต่อนะคะ เขาก็มีความคิดเช่นนั้น อย่างเดียวกันกับคุณนะคะ เขาอาจจะมองว่าคุณเห็นเขาเป็นตัวเลือกก็ได้นะ ชาวราศีพิจิกนะคะ เขาอาจจะมองว่าคุณมีช้อยเยอะ คุณมีช้อยเยอะ คุณเลือกได้ เขาอาจจะมองว่าเขาอายุเยอะแล้ว หรือว่าเขามีเรือพ่วง หรือว่าเขามีพันธะอะไรที่ยังเคลียร์ไม่จบไม่ลงตัวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ เรามาดูค่ะว่าแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ จะพัฒนากันยังไงต่อล่ะ ในเดือนนี้เขาก็เครียดนะ เขาก็เครียดในความ เป็นไปนะคะ ในชีวิตของเขาเช่นเดียวกันนะ เขามองว่าคุณเลือกได้นะ Four of Swords นะคะ ใครหลายๆคนอยู่ในสถานะไม่ชัดเจน ไพ่โป๊ป Hierophant King of Cup เนี่ยนะ พลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ Ace of Cup แน่ Ace Pentacle นี่ ชาว ราศีพิจิก ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบว่าสามารถสานความสัมพันธ์ต่อได้นะคะ มีความไม่ลงตัว มีความไม่เข้าใจ หรือว่าเขากำลังงอนอะไรคุณอยู่ หรือว่ามีเรื่องที่จะต้องให้สะสางปัญหากันเคลียร์ใจอะไรกันได้ มันออกในทางที่ดี นะคะ Ace of Cup เนี่ย คนที่เข้ามาในช่วงนี้ หรือว่าคนที่กำลังคุยอยู่ แล้วสามารถเคลียร์ใจ เคลียร์ปัญหากันได้ในเดือนมีนาคมนี้ ความสัมพันธ์มันจะชัดเจนขึ้นดีขึ้น ราบรื่นยิ่งขึ้น นะคะ มีการตกลงปรงใจกันได้ดี หรือว่าตกลงปรงใจกันเป็นแฟนนะคะ เคลียร์กันเป็นแฟน นะ หรือว่าเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์เลยก็ได้ ตกลงปรงใจบางคนได้แต่งงานก็ได้นะ Ace of Cups Ace Pentacle บางคนได้แต่งงานได้ของมั่นได้ของมั่นหมาย นะคะ หรือว่าได้ทรัพย์สินเงินทองอะไรที่มีมูลค่าสูง นะคะ ตกลงปรงใจอะไรกันแล้วเคลียร์ใจกันได้นะคะ มีเกณฑ์ได้ตกล่องป่องชิ้นหรือว่าได้มาอยู่ด้วยกัน นะคะ หลังจากที่มีปัญหากันเคลียร์กันไม่ลงตัว นะ หรืออยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจน แล้วจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น มีโอกาสได้พบเจอกันสานความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้น นะคะ ชาว ราศีพิจิก อ้าว สำหรับคนมีแฟนแล้วล่ะ คนมีแฟนแล้ว คู่ของคุณเนี่ย เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ชาวพิจิกนะ มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วนะ คู่ของคุณมองคุณว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย มีคนมาสนใจคุณ เขาก็เครียด เขาก็หึง เขาก็หวงกังวล นะคะ 5ถ้วยเนี่ยมันคือความงอน มันคือความ กังวลใจ กลัวคุณจะไม่รัก กลัวคุณจะไม่สนใจเขา นะคะ ชาวราศีพิจิกหลายๆคนมีแฟนเป็นชาวต่างชาติต่างประเทศก็ได้ นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีความไม่เข้าใจอะไรกันงอนกันอยู่ มีความขัดแย้งทางอารมณ์จิตใจ มีความหึงหวงกัน คุณก็จะเคลียร์ใจกันได้ ชาวราศีพิจิกนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ไพ่ออกมาในเชิงดีนะคะ ในเชิงบวกนะ เรามาดูไพ่รักออราเคิลอยากจะบอกอะไรชาวราศีพิจิกอะสำหรับความรักของคุณนะ โสดมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนรวมถึงคนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว ไพ่ออกมาดีนะคะ แม้ว่ามีความไม่เข้าใจกันก็สามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ ชาวราศี พิจิกนะคะ นี่มองตารู้ใจ นะ เป็นอะไรที่มองตารู้ใจ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างกลัวคุณ เนี่ยเขาห่วงกังวลนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ถึงแม้ว่ามีบางอย่าง ที่เขาแบบ ไม่อยากให้คุณรู้หรือว่าเขาต้องไปเคลียร์ให้จบก่อนในสิ่งนั้นๆที่เขาแบบค้างค้างเก่าๆนะคะ ในสิ่งนั้นๆที่เขาค้างค้างเก่าๆ แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่รักคุณ สามารถอยู่เคียงข้างคุณ ให้ความดูแลเอาใจใส่คุณแม้ยามคุณเจ็บไข้ได้ป่วยนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ก็ขอให้ความรักของคุณเป็นรักดีๆแบบที่ไพ่ขึ้นมาแบบนี้ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ